สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับผม
เดี๋ยวเขาพวนเขาที่เขาเขาที่นี่
เอออย่าหูดลงมาแม่มันเจ็บมันหนีบอันนี้แหละเอง
ผู้ใดเสียงดัง ไอเสียงดัง บอกมา ได้เวลาให้อาหารครับ ตะวันแดงครับ ตะวันแดง ค่ำแล้วพี่น้อง คนน่ะเบิ่งการกิน โอ้กินเร็วแฮง อืม เก้าหูจนหูหล่นหมดพี่น้องคนคนหูคนหูเสีย ฮ้อนหลาย ไป นี่เขาของมาลงเต็มแม็กแล้วครับ อัปเดตยามแลงครับ มื้อนี้เพิ่น เฮ็ดฮอดสี่ทุ่มครึ่งครับมื้อนี้ มื้อนี้ช่างเพิ่นทำโอฮอดสี่ทุ่มครึ่งครับ
ใช่คุนะ
<laughs>
ธรรมดาเร่งงานเร่งงานครับ
ต้องการไฟบอกด้วยครับ สปอตไลท์มี นี่ครับ มาตรฐานครับ แน่นหนา ว่า นั่นนะครับ มา มาแต่ไสเนาะสองพี่น้องเออโอ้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 
มันออกไปเลย
เอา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 
ไปเลยพอแล้ว
เอา
กินน้ำหิวน้ำโอ้ยไปกินน้ำปูนน้ำลูกเอ้ยไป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  พอแล้วออกไปเลยไปเลยฝุ่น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 พ่อโตเอิญนะบุญไป พูน พูน
<laughs> ดีดิ ไปเลย
มาโคตรนัง
มักหยอก
เดี๋ยวโคตรนังเว้ย
ลาบราดอร์เลือดร้อย
พอแล้วไปกินนะโปนน่ะ
ลาบราดอร์เลือดร้อยนะเนี่ย
ไป ไป
พ่อกับแม่เพิ่นเป็นแชมป์ประเทศไทยพุ่นเลย มาจากฟาร์มร้อยเอ็ด
ซื้อซื้อมาบ่ครับต้น
แม่นครับ ดีดิ
พอแล้วพอแล้วแต่ปีนี้
ไปเลย หุ่นไปกินน้ำอยู่หุ่นมาพี่ มา ไป ไปเลย อีกสองเสาครับ กำลังมัด โอ้ หัวหน้าเพิ่นไปได้ อาหารการกินมาให้ลูกน้องแล้วครับ ก็คือหัวหน้าสร้างเด้ หัวหน้าสร้างนี่หากินเองเด้ หัวหน้าศรีสะเกษสร้างบ้านนี่โตไผโตมันครับ
ยัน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 เดือนของพ่อว่า
<laughs> นานเห็นบ่ อย่าลูกน้องลอยเมื่อก่อน ปูนมีหอดน้ำไอ้รองข้อพร้อม บ่ธรรมดาเลยครับ มีหอดเขามีหอดน้ำรองข้อพร้อมพุ่นเด้น่ะ หัวหน้า บอกหัวหน้าสร้างมาเบิ่งตัวอย่างเด้อครับพี่น้อง หัวหน้าสร้างครับลูกน้องจมเมื่อยไปหากินห้างนกพุ่นพุ่นน่ะ เมื่อวานเจ้าลูกน้องเนี่ยมาขึ้นหลังคาเฮือน <laughs> ครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> พอฮัก เอฟ ซี ครับ ขับรถมาจาก ขับมอเตอร์ไซค์มาจากปูน แล้วก็ สิมา เอาเสือนะครับมาเอาเสือแล้วก็สิไปต่ออยู่ร้อยเอ็ดว่าซั่นสิไปงานต่อว่าซั่นป๊าดสองร้อยไอ้ร้อยกิโล มอเตอร์ไซค์ นี่ครับ ลุยงานเต็มที่ครับตอนนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาแล้วนะพี่น้องหกโมงแลงแล้วครับ สร้างยังบ่เลิกครับมื้อนี้เฮ็ดโอฮอดสี่ทุ่มครึ่งครับ <laughs> บ่ต้องย้านบ่เห็นหุ่งครับสปอตไลท์ผมมีส่องมาสองดวงพุ่น สุดยอดครับ ลุยครับพี่น้อง มาตรฐานและมั่นคงนะครับ รวดเร็ว แน่นหนา มั่นคง สวยงามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมิสกรพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ